สวัสดีครับ ไม่เห็นหน้านะFXZ ครับ ตอนนี้ผมมีทั้งใน YouTube ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน Facebook นะครับ ติดตามได้YouTube ก็เกียรติอีซู Facebook ก็เกียรติอีซูครับอันนี้เป็น FXZ ตัวเฟืองชานะครับ อันนี้สั่งต่อแบบพิเศษเลยครับ ทั้งกระบะทั้ง รั้วแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับ ราคาจะสูงกว่าปกติครับ พื้นแบบหน้าสำหรับวิ่งหินวิ่งหินวิ่งดินเลยนะครับนี่ ก็สั่งได้ครับแต่ต้องใช้เวลานะครับในการต่อตัวตั้งถ้าว่าเป็นสเปคแบบนี้ ครับ ให้ดูกันรอบๆวันนี้ลูกค้ามาออกเลยนะครับคันนี้ กำลังจะออกเลยครับ ไปฟังเลยก็ไปทักทายกันเอาเอง เจ้าของออกเลยนะครับ อาจจะไม่มีเพลง เพราะว่าไปลง YouTube กันเนี่ยลงใน TikTok ไปด้วย